สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีธนู ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวม จากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนมกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ของผู้ที่เกิดราศีธนู ชาวราศีธนูธาตุไฟ พระพฤหัสเลขห้า เป็นดาวเจ้าเรือน ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม ถึงวันที่ สิบสี่ มกราคม ของทุกๆปีค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเรื่องแรกเลยนะคะ เรื่องการงานค่ะ เป็นเดือนแรกของปีเลยนะ ขึ้นมา เดอะสตาร์ ค่ะ จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ คนที่ทำงานประจำนะคะ กำลังที่จะขยับขยายทำธุรกิจส่วนตัวมาเป็น เอ่อ เจ้านายตัวเองนะคะ มีอะไรเข้ามาใหม่ๆ เพราะฉะนั้นน่ะ โปรเจกต์ของคุณค่ะ ตั้งแต่ เอ่อ เหมือนกับว่าสัมพันธ์มาจากปีที่ผ่านมาแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคือคุณวางไว้แล้วว่า เอ้ย คุณจะทำแบบนี้แบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็แล้วแต่ที่คุณคิดว่าคุณกำลังจะทำ ทำได้เสร็จและทำได้สำเร็จด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีอะไรเข้ามาให้คุณได้ทดลองทำนะคะ ได้ทดลองทำหรือว่าได้ทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำนะคะ เอ่อ เจ้าของกิจการค่ะ จะมีเกณฑ์ขยับขยายนะคะ จะมีคู่ค้าคู่ลงทุนเข้ามาเพิ่มขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าวางแผนนะคะ วางโปรเจกต์ไว้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้บอกว่าตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าปีนี้คุณจะต้องทำอะไรยังไงบ้าง ขยายกี่สาขาอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นอย่างนั้นนะคะ คนที่ทำเกี่ยวกับ เอ่อ เหมือนกับว่าเป็นคนต่างชาตินำของเข้ามาซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็น จะเป็น เอ่อ ลักษณะนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินค่ะ เดลเฟนนะคะ เงินงาน เอ่อ โทษทีค่ะ การเงินที่คุณลงทุนไว้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เอ่อ เล่นแร่แปรธาตุนะคะ ซื้อ ซื้อขายทองคำพันธบัตรนะคะ หรือว่าออมนะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะมีผลกำไรเข้ามาเป็นกอบเป็นกำนะคะ จะมีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทาง มีเกณฑ์ได้โชคลาภด้วยนะคะ ยังไงก็ลองเสี่ยงๆดูนะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ สุขภาพเป็นอย่างไรบ้าง ช่วงนี้ท่านบอกว่าหาเวลาพักผ่อนนะคะ อย่างที่บอกว่าพอเป็นเดือนแรกเนี่ย ปีที่ผ่านมาคุณเนี่ย เอ่อ ทำอะไรมาพอสมควรแล้ว ท่านบอกว่ายังไงหาเวลาพักผ่อนนะคะ ดูแลสุขภาพนะ เพื่อที่เราจะได้นะคะ เริ่มต้นปีใหม่อะไรใหม่ๆ สิ่งดีๆจะได้เข้ามานะคะ ท่านบอกว่าเหมือนกับเป็นการชาร์จแบตเติมไฟนะคะ หาเวลาพักผ่อนนะคะ ต่อไปค่ะ เกี่ยวกับเรื่องความรัก ความรักของคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ ช่วงนี้นะคะ คุณโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินนะคะ เพราะฉะนั้นความรักของคุณยังไม่ค่อยโดดเด่นสักเท่าไหร่ คนโสดค่ะ ท่านบอกว่าให้ไปโฟกัสเรื่องเงินเรื่องงานนะคะ ส่วนคนที่มีคู่นะ อย่างที่บอกว่าหาเวลาไปพักผ่อนเรื่องสุขภาพคุณด้วยนะคะ ก็จะได้มีความเข้าอกเข้าใจอย่างที่บอกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณทำอะไรมาค่อนข้างนะคะ ก็คือเหนื่อยมาทั้งปีละ เพราะฉะนั้นก็คือเดือนนี้ยังไงก็คือหาเวลาพักผ่อนกับคู่นะจ๊ะ กับคู่กับครอบครัวอย่างเงี้ยค่ะจ้ะ อ่า เดือนนี้มีอะไรที่โดดเด่นเป็นพิเศษ โดยรวมนะคะ อืม เกี่ยวกับเรื่องการเงิน ท่านบอกว่าการเงินนะคะที่คุณลงทุนไว้นะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีผลกำไรเป็นกอบเป็นกำ มีเงินเข้ามาหลากหลายช่องทางนะคะ ท่านบอกว่ายังไงเอา เอากำไรไปต่อกำไร เอ่อ เอากำไรไปต่อทุนนะคะ ไม่ควรเอาทุนลงไปเพิ่มนะคะ ค่อยๆพิจารณาพินิจพิเคราะห์นะคะ จากน้อยไปหามากนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเหรียญมีสองด้านนะ ท่านบอกว่าถ้ายังไงแล้วก็คือลองพิจารณาลองดูนะคะจ้ะ เกี่ยวกับการลงทุนนะคะ ลองศึกษาดีๆนะคะ ให้ละเอียดรอบคอบนิดนึงนะคะ ที่จะลงทุนอะไรเพิ่มนะ อะไรที่เป็นกำไรก็เอามาลงทุนนะ อย่าเอาเงินทุนไปลงทุนอีกนะคะ อ่า ท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณค่ะ ค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการงานอย่างที่บอกค่ะ ตัวคุณเองเนี่ยนะ เอ่อ จะ ได้ทำงานอะไรใหม่ๆนะคะ ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆ เรียนรู้อะไรใหม่ๆ จากสิ่งที่คุณไม่เคยทำ แล้วก็อย่างที่บอกว่า เอ่อ ปีที่ผ่านมาเนี่ย คุณวางโปรเจกต์ไว้แล้วนะคะ แล้วก็จากนี้ไปเนี่ยจะทำแบบนี้แบบนี้อย่างเงี้ยค่ะ มันจะเป็นขั้นเป็นตอนนะคะ จะมีคนเหมือนกับว่าเข้ามาร่วมลงทุนกับตัวคุณเอง การเงินของคุณมาจากหลายช่องทางอย่างที่บอกนะคะ ต่างชาติต่างภาษาคนที่ซื้อมาขายไปอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ยังไงลองสานตรงนั้นต่อนะคะ กับคู่ค้าของคุณนะจ้ะ ก็ขอจบคำทำนายของชาวราศีธนูแต่เพียงเท่านี้ ขอให้ชาวราศีธนูมีความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สมปรารถนาในทุกๆเรื่องนะคะ พบเจอแต่สิ่งดีๆ ขอบคุณที่เข้ามารับชม รับฟังการทำนาย และเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ